สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทั้งในประเทศและก็นอกประเทศทั่วโลกเนาะ พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาป้านคันแทนาพี่น้อง ป้านคันแทนา กับทีมงานสองโต มื้อนี้บ่เห็นบักเป๊ปซี่เนาะ ป้านไปได้สองคันพี่น้อง ทั้งไถ ทั้งแถมทั้งป้านเนาะ นี่เนาะ ก็เลยสิหาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะ เพราะว่าแถวนี้เห็ดเผาะเคยออก คันนาตัวนี้เนาะ คันนาเห็ดเผาะ ป๊าดพี่น้อง เห็ดแดง จนเฒ่าหมด มัวแต่หาเห็ดปวก บ่ได้ลงมาส่องเบิ่งเห็ดแดงนี่ แต่เสียดายอีหลี เฒ่าจนหมด ไข่เห็ดหยังนี่ ไข่เห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง เอ้ย ไข่เห็ดละโงกเหลืองมึงเนี่ยนี่ มันคือบ่เป็นหมู่เนาะ คือมีอันเดียวอันนี้ เห็ดละโงกแดง ไข่เห็ดละโงกแดง ใส่เบิ่ง เบิ่งอย่าไป ไข่เดียวก็มีบ่ เออ มันคือบ่ออกเป็นหมู่เนาะ นี่แหละที่เฮาป้านไป เลาะเบิ่งเห็ดละโงกก่อนพี่น้อง แต่เก่านะแถวนี้มันออกเด้ โอ้ย ไข่เดียวก็เกิด ไข่เดียวก็เกิดพี่น้องเอ้ย โหดเนาะ ไปพี่น้องลองไปส่องเบิ่งเห็ดทางนั้น สิมีบ่ เอ้า พี่น้อง ปลาค่อ โอ้โห ปลาปืน ปลาปีน ปลาสิย้ายวังพี่น้องแม่ ปาด หมานเลย เห็ดละโงกกะได้ไข่หนึ่ง <laughs> ปลาค่อกะเป็นของเฮาแน่นอนเลยนี่พี่น้อง ตัวหนึ่งแน่นอนเลย ปลากำลังสิย้ายวัง โอ้ย เฉะ โอ้ย อีซ่าเผือกกระโดด เกือบไป นี่ โอ้ย หมาน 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 ซ่าเผือกกระโดด เกือบไปได้กะซั่นนี่ลงนี่โลดได้นี่พี่น้อง ซั่นน่ะลงนี่เราบ่ได้กินนี่ นี่ โอ้ย หอยกะเบิ่งแน่พี่น้องนะ หอย หอย มันเลยยังมาเก็บเอา เอาปลาไปไว้ก่อน เอาปลาไปไว้ก่อนพี่น้อง ขุดขุมก่อนพี่น้อง ขุดขุมไว้ก่อน นี่ขุมเฮาก็ขุดเรียบร้อย เอาไว้ก่อนเพื่อสิขึ้นเนาะ โอ้โห มัน เอาไปต้องผูกไว้ โอ้ย ย่านแต่อีซ่าเผือกเด้อบาดนี่ วนเวียนอยู่ ไล่อีเผือกนี้ก่อน เดี๋ยวมันสิมาเอาปลาเฮาไป โอ้ หมานเลยพี่น้อง ปลาก็ได้ เห็ดก็ได้ คันนาก็ได้ โอ้ย เบิ่ง ลองเบิ่งเห็ดเผาะในนี่ก่อน มีบ่ แต่เก่านะมีเด้อพี่น้อง มีบ่ โอ้ มันคือน้อยแท้ ฝนตกคันมันมีสิง่ายอยู่ นั่น มีอีหลีนี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ โอ้ย อ่อนๆ เลย เห็ดเผาะฝ้ายพี่น้อง นี่ไข่มัน นี่ เอ้ย นี่พี่น้องนี่ เป็นไข่ เห็นไข่มันนี่ มันพี่น้อง ฝนตกมันสิหาบ่ยากปานใดนี่ เห็นบ่ เป็นไข่ๆ เลย หมานแล้วพี่น้อง พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ได้ทั้งคันนา ได้ทั้งปลา ได้ทั้งเห็ด มีแต่ได้กับได้แล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ปลา ตัวนี้มันคือดอกหมดบ่นี่ มันดอกหมดบ่หรือแนวใดอันนี้ ป๊าด พี่น้อง นี่ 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 เป็นไข่เต็มเลยพี่น้องนี่ ป๊าดโต พี้ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เห็ดเผาะเลยนี่ พี้ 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 ปุ้ย หลาย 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 แม่นหมดเลยนี่แถวนี้ เก็บเลย เก็บเลยพี่น้อง นี่ หมานแล้วเฮามื้อนี้ แตกซ้ำตัวนี้ เบิ่ง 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 ไงเบิ่ง พี้ ป๊าดโต อยู่น้ำพี้ก็มีพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง อยู่น้ำนี่ อยู่น้ำก็มีเบิ่งนี่ ล้างเอาเลย นี่ ใส่ หมดแล้วบ่ พี้ พี้ น้ำท่วมเพิ่น พุ้นนะพี่น้อง นี่ โอ้โห หมานคัก นี่ นี่พี่น้อง มีแต่ไข่ใหญ่ๆ พุ้น มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่พี่น้องพุ้น คักอีหลี เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะฝ้ายพี่น้องพุ้น ขาวจั๊วะเลย ปรุงไว้ก่อน พี้ นานพี่น้องแม่ หมาน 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 น้ำท่วมแล้วมันเน่า น้ำถืกตัวน้อยนะ ตัวใหญ่นี่บ่เป็นหยัง พอดีเอาไปแกงใส่กับเห็ดละโงกกับปลาข่อพี่น้องเอ้ย เข้ากันคักขนาดบ่จักเนาะ ผู้ หมานแล้ว มื้อนี้หมานแล้ว หมดแล้วบ่ นี่ โอ้ จุ่มเดียวเลย จุ่มเดียวเลยนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี้ หมดแล้วไป หมดหรือยัง เดี๋ยวหาเบิ่งอันนั้นมันก็ได้พี่น้อง ก็มันมีเนาะ มันเป็นฝายๆอยู่ ซุมเขาเจ้าเห็ดเผาะฝาย พี่ พี่ พี่น้อง เอ้ย ยัง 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 ยังอยู่พี่น้อง ยังอยู่ เบิ่ง เฮาสิลงไปอยู่ทางนี้เบิ่ง นี่ นี่พี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ แนวนี้แหละแม่นแล้วนี่ เป็นด่างเป็นฝายนี่นะ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ หาง่าย เพราะว่าฝนตกมันสิเห็นด่างมันโลด บางอันก็เห็นเป็นหัวพู้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่พี่น้อง เป็นหัวเลยนี่ ฝนถืกแล้วมันขึ้นมาเป็นหัวเลย พี่ โอ้ หลายหลายหลาย จุ่มเดียวเลย คันนาเดียว เห็ดเผาะฝายนี่ พูดไป คักขนาดเลย จักว่าหมาเอาไปกินแล้วบ่จัก ปลาเฮาก็ได้ วนแต่นำเห็ด กองไว้ก่อนพี่น้อง ปาดโต ได้กองใหญ่หนึ่งเลยเด้นี่ โอ้ หมานแฮงพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง โดยเฉพาะปลาเนาะ บ่มีแหบ่มีหยังก็มีปลา ไปเพราะว่าเพิ่นกำลังสิล่องลงมา เห็ดละโงกติ มีดอกเดียว นี่พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ ม่วนๆเลยเฮา แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ แม่นคือกัน นี่ คือเหลียวมาเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ พี้บ่ แม่นบ่ แม่นเนาะ นี่นำนี่ โอ้ย เสียดาย แตกตัวนี้ แตกบ่เอา ล้างยาก กำลังอ่อนๆเลยพี่น้อง มาปั่นคันไถนา ประมาณเห็ดเผาะ เหลียวหาซอยเขยหล่าแด่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ บางทีก็ มันก็บ่ค่อยอยากเห็นปานใด อ้าว เห็นแล้วพี่น้อง นี่ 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 นั่น แม่นอีหลี บ่มีหมู่บ่ บ่มีหมู่ นี่ แตกไปนำ เสียดายเด้ ใหญ่ขนาด พุ้นนะ โอ้ มันอยู่ในหญ้านี่เนาะ มีบ่ในหญ้านี่ แต่อันน้อย เฮาใส่การเหลียวหาอย่างเดียวเลย บ่มีการขูดเนาะ บ่ได้ถือแนวขูดลงมา เพราะว่ามาป้านคันไถนา เดี๋ยวหาว่ามันเป็นด่างแล้วก็ขวัดเอาเลย พี้ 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 นี่ นี่ นี่เนาะ โอ้ ยังหลายเด้นี่ โอ้โห เฮ้ย แต่โป่งใกล้ๆนี่ ปานนั้นยังสิบ่เห็น คักอีหลี นี่พี่น้อง ผลงานการมาป้านคันไถนาเฮา เริ่มแรก เห็ดละโงกแดงพี่น้อง หม่องนี้ ซ้ำกับเห็ดเผาะเอาโลด เห็ดละโงกแดงแล้วก็ปลาค่อ ปลาค่อปีนน้ำเนาะ ปืนน้ำใหม่ ที่ย้ายวัง หนึ่งตัวจับด้วยมือเปล่า แล้วก็เห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะพอดี พอดีแกงใส่กันเลยนี่ ทั้งเห็ดเผาะ ทั้งปลาค่อ ทั้งเห็ดละโงก พอดีอิ่มเลย อิ่มผู้หนึ่งสองคนอยู่ดอกพี่น้อง หมานคัก หมานคักพี่น้อง ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า กับเขยหล่า สบายดี